ปั่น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 จักรยานท่องไปในโลกกว้าง สองข้างทางมีรอยยิ้มให้น้ำใจงดงาม ไปเมืองน่าอยู่
เมืองน่าอยู่ม่วนอีหลีเด้อ ตอนเซียะเหมิน เมืองไข่มุกแห่งท้องทะเล สวัสดีครับผมออโต้ศิยสามารถเจริญนะครับ หลากหลายตอนที่ผ่านมานะครับ เราก็พาท่านเนี่ยได้ไปเที่ยวมากมายหลากหลายจังหวัดเลยทีเดียวในภาคอีสานของเรานะครับ แต่ตอนนี้ทางรายการของเราจะหลากหลายเพิ่มขึ้น และแน่นอนที่สุดนะครับท่านผู้ชมจะได้มีส่วนร่วมพร้อมอาจจะได้เดินทางไปกับเราด้วยนะครับ ซึ่งเราจะมีโอกาสได้ไปต่างแดนกันแล้วล่ะนะฮะสำหรับในตอนนี้นะครับ น้องแก้วจะพาสมาชิกของทางรายการนะครับ ไปเที่ยวไกลต่างแดนที่เมืองเซียะเหมินประเทศจีนนะฮะซึ่งเราจะไปดูนะครับแนวคิดในการสร้างสรรค์เมืองสุขภาวะในต่างแดนกันนะครับ โดยช่วงเมืองน่าอยู่นะครับ ท่านจะได้ไปดูเมืองที่มีพื้นที่สีเขียวเยอะมาก และเน้นความสะดวกนะครับให้คนเดินเท้า ช่วงอาหารน่ากินในวันนี้นะครับ ท่านจะได้ดูวิถีการทำบะหมี่เส้นสด และลิ้มลองอาหารฮกเกี้ยนต้นตำรับนานาชนิดนะครับ ส่วนช่วงถิ่นวัฒนธรรม เราจะไปไหว้ ไหว้แล้วก็ไหว้นะครับ พระพุทธรูปและก็เจ้าแม่กวนอิมพันมือ พันตาในวัดที่เก่าแก่ และมีชื่อเสียงที่สุดหนึ่งในสี่ของประเทศจีน ถ้าพร้อมแล้วไปเบิ่งกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้แก้วก็มาถึงสนามบินสุวรรณภูมิแล้วนะคะ ดูสิคะใหญ่โตมโหฬารแล้วก็ผู้คนก็เยอะด้วย ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะคะ ไปพบกับผู้สนับสนุนรายการของเรา และสมาชิกรายการเมืองน่าอยู่ของเราไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะนาโนนาจู ค่ะท่านผู้ชมตอนนี้แก้วก็พบผู้สนับสนุนรายการและผู้ที่จะพาเราเที่ยวแล้วนะคะ เอ๊ะนาโนคะ เราจะไปเที่ยวที่ไหนกันเหรอคะ
เอ่อวันนี้เราจะเดินทางไปประเทศจีนนะคะ เมืองที่เราจะไปคือเมืองเซี่ยเหมิน
ค่ะงั้นไปกันเลยนะคะ ตอนนี้แก้วก็มาถึงชายหาดของเมืองเซียเหมินแล้วค่ะ ตรงข้ามคือเกาะไต้หวันค่ะ เซียเหมินหรือเมืองไข่มุกแห่งท้องทะเล เป็นศูนย์กลางพาณิชย์หนึ่งในห้าเขตเศรษฐกิจพิเศษของจีน เซียเหมินเป็นเมืองท่าขนาดใหญ่เต็มไปด้วยตึกสูงๆมากมาย ที่น่าอยู่คือมีกฎหมายบังคับให้เมืองมีพื้นที่สีเขียวถึงหนึ่งในสามของพื้นที่ทั้งหมด โดยเฉพาะบริเวณริมชายหาดจะมีการพัฒนาสวนสาธารณะและทางเดินเท้ากว้างตลอดแนวชายฝั่ง มีเส้นทางจักรยานและทางเดินผู้พิการทางสายตาทำขึ้นไว้อย่างชัดเจน มีการสร้างถนนในทะเล และก็มีการถมทะเลออกไปเป็นชายหาด และย่านพักอาศัยใหม่จะหันหน้าเข้าสู่ทะเล มีทางเดินพักผ่อนตลอดแนว และมีประติมากรรมแต่งเติมให้เมืองมีศิลปะและชีวิตชีวาอย่างยิ่ง ตอนนี้แก้วก็มายืนอยู่ที่ถนนจงซานลู่ที่เป็นย่านแห่งการช้อปปิ้งค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ถนนที่นี่เขาขายของกันเยอะแยะเลยค่ะ ตั้งแต่สินค้าแบรนด์เนม ร้านเพชร ไปจนถึงสินค้าพื้นเมือง ของกินก็มีมากเลยนะคะ นี่อยู่ร้านพับอร่อยมากเลยค่ะ ที่นี่เขาปิดถนนให้เดินช้อปปิ้งกันเลยค่ะตอนเย็น ผู้คนก็มานั่งเล่นพักผ่อนและเดินวิ่งเล่นกันทุกวัยเลยค่ะ อันนี้เป็นประติมากรรมตรงกลางถนนนะคะ สินค้าจากเมืองไทยก็มีด้วยค่ะ เฮ้ ตุ๊กตาขายบ้านเราไหม ช่วงอาหารน่ากินค่ะ ค่ะ ช่วงอาหารน่ากินของเราวันนี้นะคะ ก็คือก๋วยเตี๋ยวชาวฮกเกี้ยนค่ะ ซึ่งทำจากแป้งสดๆ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าเขาทำยังไง นี่ไงคะวิธีทำ
อาหารน่ากินเป็นครัวสะอาดอาหารปลอดภัย ถูกสุขอนามัยอร่อยหลายแซ่บอีหลี อาหารน่ากินเป็นครัวสะอาดอาหารปลอดภัย ถูกสุขอนามัยอร่อยหลายแซ่บอีหลี
ชามนี้จะหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวสั่งมาเพิ่มนี่ไงคะ อาหารของชาวเซียเหมินเขาเป็นอาหารที่สดสดนะคะ เพราะว่าเขาอยู่ริมทะเลค่ะ
อาหารน่ากินเป็นครัวสะอาดอาหารปลอดภัย ถูกสุขอนามัยอร่อยหลายแซ่บอีหลี
แก้วจึงได้ไปชิมอาหารฮกเกี้ยนที่เมืองเซียเหมินมณฑลฝูเจี้ยน กับสมาชิกรายการเมืองน่าอยู่ที่เดินทางไปด้วยกันในภัตตาคารอาหารอีกหลายแห่งเลยค่ะ เขาจัดเป็นโต๊ะจีนมีอาหารตั้งเก้าอย่าง บางจานก็เผ็ดนิดหน่อยแต่ก็อร่อยทั้งนั้นเลยค่ะ และที่นี่คือภัตตาคารนายพล มีอาหารสดให้เลือกและมีภาพให้ดูเยอะแยะเลยค่ะ ภายในตกแต่งด้วยศิลปะแบบจีนมีจารึกโบราณที่แก้วอ่านไม่ออกด้วยล่ะค่ะ มีอาวุธคงไว้ทิ่มแขกที่ไม่ยอมจ่ายเงินค่ะ ตอนนี้อาหารก็มาพร้อมแล้วน่าอร่อยจัง ลุยกันเลยค่ะ ใครอยากมาอร่อยอย่างแก้วติดตามให้ถึงช่วงท้ายรายการนะคะ ช่วงถิ่นวัฒนธรรมค่ะ วันนี้เราจะไปไหว้พระที่วัดที่มีชื่อเสียงและเก่าแก่ที่สุดหนึ่งในสี่ของประเทศจีน ก่อนอื่นเราต้องไปซื้อธูปและเครื่องรางที่แผงหน้าวัดซะก่อน พวกเราพากันเดินผ่านหน้าซุ้มประตูวัดหนานผู่โถ ซึ่งใหญ่โตโออ่ามาก ภายในวัดก็สะอาดสะอ้าน เพราะมีคนกวาดตลอดเวลา ก่อนจะเข้าไปใจกลางวัดต้องผ่านศาลาทางเข้า ซึ่งมีพระสังกัจจายน์นั่งอยู่ ผู้คนมาไหว้เต็มไปหมดเลย ที่นี่เขาไหว้พระแปลกกว่าบ้านเราอีกนะคะ เพราะเขาจะเอาธูปดอกใหญ่ๆเลย มาไว้ที่ตรงกลางหน้าผาก ในศาลายังมีผู้พิทักษ์วัด องค์มหึมายืนอยู่ด้านข้าง ตาโตน่ากลัวจังเลย พอเราเดินเข้าไปในใจกลางวัดจะเป็นที่ตั้งของวิหารประธาน คนไหว้กันตั้งแต่บันไดทางขึ้นเลยค่ะ ดูคุณยายคนนั้นสิคะ ภายในวิหารเป็นที่ประดิษฐานของพระทองคำหลายองค์ ด้านข้างวิหารก็เป็นหอพระอรหันต์สิบแปดองค์ ผู้คนไหว้กันใหญ่เลยค่ะ และยังสั่งกระเช้าดอกไม้สดมาถวายด้วยค่ะ ในวัดจะมีหอเจ้าแม่กวนอิมพันมือ อยู่บนเนินเขา ที่นี่ก็ไหว้พระกันอีกนะคะ สำหรับวัดนี้สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยราชวงศ์ถังหรือพันกว่าปีมาแล้ว สถาปัตยกรรมก็สวยงามมาก ลวดลายประดับกระเบื้องเคลือบเป็นมังกรที่อ่อนไหวราวกับมีชีวิตจริงเลยค่ะ พระจีนก็แปลกกว่าพระไทย เพราะใส่กางเกงและรองเท้า กุฏิก็ยังกับหอพักเลยค่ะ แขวนเสื้อผ้าเป็นแถวเลย วัดนี้ยังน่ารื่นรมย์อย่างยิ่ง เพราะนอกจากเป็นพื้นที่สีเขียวกลางใจเมืองแล้ว ยังมีเจดีย์สวนและสระเต่าให้ผู้คนมาพักผ่อนหย่อนใจ โดยเฉพาะผู้สูงอายุนิยมมานั่งคุยเล่นกันดูสิคะ จากนี้แก้วจะไปที่พิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ชาวจีนโพ้นทะเล ซึ่งมีร้านขายยาแผนโบราณของรัฐบาลตั้งอยู่ เขาอธิบายถึงระดับคอเลสเตอรอลในสัตว์ต่างๆ
ซันหยางเร่หมายถึงว่าแพะ แพะในเขาฮะนะครับ อันนี้ก็ไม่เยอะ ให้แปลหมดเลยใช่ไหมยกตัวอย่างง่ายๆนะ <laughs> ตอนนี้เกี่ยวกับ ปลานะครับ ปลาพวกนี้ไม่เยอะฝั่งนี้ ไก่ เส้นไก่ก็หกสิบ
ในขณะที่ปลามีคอเลสเตอรอล หกสิบ หรือ เก้าสิบ หน่วย ขาหมูมีสูงที่สุดคือ หกพันสองร้อย หน่วยเลยค่ะ โอ้โห เยอะเนาะ จากนี้แก้วก็ไปซื้อตั๋วเพื่อเข้าชมการแสดงในป้อมปืนฮูลีซาน ตามมาดูเลยค่ะ ป้อมปืนก่อสร้างด้วยหินทั้งหมด เดินอีกนิดนะคะ เพื่อไปดูปืนใหญ่ มีอยู่หลายกระบอก กระบอกนี้ใหญ่และสมบูรณ์ที่สุดในประเทศจีนเลยค่ะ ปืนทั้งหมดจะยิงออกสู่อ่าวเพื่อสู้กับเรือชาวต่างชาติในสมัยราชวงศ์ชิง และตอนนี้เราก็ไปที่ลานการแสดงกันดีกว่า นักรบจีนออกมาแล้ว เขาเดินขบวนจะไปยิงปืนใหญ่กันค่ะ จากที่นี่เราไปที่ไหนต่อกันนะ เขาเป็นโรงงานทำขนมเลยนะคะ มีให้ชิมด้วย ดูสิคะ ชิมกันใหญ่ อิ่มแล้วจะซื้อเขาหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ยังไม่เสร็จ
อร่อย นี่ก็คือสินค้าโอท็อปของบ้านเขานะคะ ดูสิคะเขาทำสินค้าโอท็อปได้น่ากินมากเลยค่ะ แล้วก็ตกแต่งก็สวยด้วยนะคะ น่าซื้อมากเลยค่ะ นี่ก็คือเครื่องทำทองม้วนของเขานะคะ แต่เสียดายมากเลยค่ะ เขาไม่ได้ทำให้ดูเลย ตอนนี้เราต้องขอลาจากเมืองเซียเหมินก่อนนะคะ แล้วไปพบกับพี่ออตโต้ต่อเลยค่ะ
เป็นไงบ้างครับเมืองน่าอยู่ของเราในวันนี้นะครับวันนี้น่าจะเรียกได้ว่าไปสัญจรต่างแดนเนี่ยนอกจากสนุกแล้ววันนี้นะครับน้องแก้วก็ยังได้ซื้อนะฮะสร้อยไข่มุกของจริงโอ้โหมาไกลจากเมืองเซียเหมินเลยทีเดียวนะครับซึ่งที่นู่นเนี่ยเขาทำฟาร์มเลี้ยงมุกกันแบบจริงๆจังๆเลยทีเดียวถ้าใครอยากได้นะครับรีบโทรเข้ามาเลยนะครับแล้วก็นอกจากนี้เสื้อยืดห้าตัวของเราก็ยังมีแจกเหมือนเดิมนะครับโดยเราจะนำชื่อแล้วก็เบอร์โทรของท่านเนี่ยไปจับฉลากนะครับใครอยากได้รีบโทรมานะครับ ท่านผู้ชมครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่ในตอนนี้นะครับท่านคงอยากที่จะไปร่วมเดินทางไปกับเราทั้งในแล้วก็ต่างประเทศนะฮะผมเองเนี่ยสัญญานะครับถ้าไม่ติดจากคอนเสิร์ตหรือว่าถ้าไม่ติดงานใดๆทั้งสิ้นนะครับก็จะเดินทางไปกับท่านแน่นอนนะครับโดยท่านผู้โชคดีนะฮะจะบอกเลยว่าอาจได้ไปฟรีด้วยหรือในราคาทุนนะฮะย้ำนะครับท่านอาจจะได้ไปฟรีหรือในราคาทุนเท่านั้นนะครับเพราะรายการของเราเนี่ยเป็นรายการเพื่อการเรียนรู้การสร้างสรรค์เมืองสุขภาวะนะครับโดยประชาชนจะได้มีส่วนร่วมนะฮะในรูปแบบผ่านสื่อสาธารณะที่ได้รับการสนับสนุนจากองค์กรภาครัฐและ เอกชนนะครับท่านที่มีความประสงค์อยากเดินทางไปกับเราง่ายๆนะครับส่งไปรษณียบัตรมาแนะนำนะฮะหรือว่าจะติชมรายการตามที่อยู่ที่ขึ้นหน้าจอในตอนนี้นะครับแล้วให้ท่านบอกด้วยว่าท่านอยากจะเดินทางไปกับเราบนเส้นทางใดในสี่เส้นทางสัญจรในต่างประเทศที่เรากำลังจะจัดขึ้นในตอนนี้นะครับ เส้นทางที่หนึ่งมาเก๊าฮ่องกงไปชมเมืองมรดกโลกมาเก๊าและลิ้มลองติ่มซำอร่อยที่สุดในโลกที่ฮ่องกงนะครับ เส้นทางที่สองเซี่ยงไฮ้โจจวงไปชมการพัฒนาเมืองใหม่เซี่ยงไฮ้และชมเมืองมรดกวัฒนธรรมโจจวงซึ่งเป็นเมืองน้ำ เส้นทางที่สามพาราณสีโกกัตตาไปนมัสการเมืองพุทธศาสนาพาราณสีและชมเมืองอาณานิคมฝรั่งที่เป็นระเบียบเรียบร้อยเปรียบเทียบกับเมืองอื่นในประเทศอินเดียที่เมืองโกกัตตานะครับ เส้นทางที่สี่ดานังเวห้อยอัน ไปชมการพัฒนาเมืองชายฝั่งทะเลเล่นน้ำและชมมรดกโลกเพื่อนบ้านของเรานี่เองที่ประเทศเวียดนามที่เมืองดานังเวและห้อยอัน อีกครั้งนะครับสำหรับท่านที่อยากจะติดต่อกับเรานะครับหรืออยากจะร่วมเดินทางไปกับเรานะครับสามารถไปชมรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ของเราอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับเราจะทยอยค่อยๆออกเดินทางกันไปนะครับสำหรับวันนี้ ผมขอลาท่านไปก่อนนะครับศุกร์หน้านะครับหากทางสถานีไม่ติดถ่ายทอดสดหรือรายการจากส่วนกลางเราก็จะกลับมาพบกันใหม่นะครับ สำหรับไอ้น้องลุงป้านาอานะครับที่ประเทศลาวหากติดตามรายการของเราได้นะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เช่นเดียวกันเพื่อเป็นอย่างนะครับทางรายการของเฮานี่ก็สิไปเซิร์นท่านมาเที่ยวประเทศไทยนำมื้อนี้ขอลาไปแล้วนะครับสุกหน้าพบกันใหม่อย่าลืมนอนฟันถึงกันแน่นะครับมื้อนี้ไปแล้วสวัสดีครับ
ตอนนี้แก้วก็นั่งอย่างสดชื่นและก็สบายใจด้วยค่ะ
เออ
หลังจากหมดจากอู่หลัวทั้งวันแล้วเราก็มานั่งอยู่หน้าประตูทำหน้าที่เป็นทวารบาล ซึ่ง
ที่เรา ข้างบนถ่ายออกมาข้างล่างตอนนี้เราจะจากข้างล่างถ่ายขึ้นไปข้างบน
ที่นี่เป็นทำเลถ่ายทำหนังจีนหลายเรื่องเลยค่ะ สนับสนุนรายการโดย
สำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติ
วิชชิ่งทัวร์พาท่านไปตามใจปรารถนา
ซื้อไปแล้ว ให้มา อันถือว่าซื้อไปแล้วคือ